ค่ะ ก็มาหดบักพร้าวต่อนะคะพี่น้องทั้งพี่ บ่ค่อยได้หดส่วนมากก็ฝากเทวดาล่ะจ้ะ น้ำมันบ่ทันได้แรงนะคะ ตัวนี้ก็เอาไว้จั่งซี้ก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ทั้งผีอีกนะคะ ต้นนี้แบบงามเลยค่ะ สูงโอโถ แบบ ต้นนี้คือแบบ นอนแบบติด ติดพื้นคักๆนะคะ บางเทื่อน้ำท่อเฮาหัวเฮาก็บ่ทันได้มาเฮ็ด แต่ว่าหม้องนี้ก็คือรากบักพร้าวมันถึงแล้วล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าใบปกคลุมไปฮอดไสรากมันก็จะมาฮอดนั่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่ามันได้กินน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้บ่ทันได้ถึง เดี๋ยวจะมาต่อท่อใหม่นะคะ ก็ต้นใหญ่ละค่ะ นี่ค่ะ มะพร้าวจะสองปีวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ นี่ค่ะ กว่าสิได้ปานนี้ก็เพี้ยนว่าซั่นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศเช้าของวันนี้นะคะ เป็นเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่สองของเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้กะ เดี๋ยวใส่สายยางใส่นะคะ เพราะว่า พอมันได้แตกแล้วก็ได้รูดบางหมองก็ใส่ขอต่อสามทางมาปิด ก็เลยใส่สายยางเดินเอานะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะพร้าวของเฮานะคะ มองได้ท่อถึงเฮากะจังถึงนะคะ บ่ถึงเฮาก็เอาสายยางลาก บรรยากาศรถค่ะ บรรยากาศตอนเช้า นี่อยู่กับซิมาเปิดน้ำใส่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เปิดใส่เลย เพราะว่า เนี่ยค่ะ ท่อมัน หลุดออกนะคะ ก็เปิดไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะพร้าวของเฮานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำค่ะ ตอนนี้ปล่อยน้ำใส่บักทั่วน้ำเลยบ่ได้ปล่อยใส่คลองนะคะ ก็จะมีอีกต้นหนึ่ง ส่วนนะคะ บรรยากาศ ทั้งผลก็มีนะคะ แต่ทั้งผลลงที่หลังค่ะ แต่บักพร้าวเอามาลุ้นด้วยกัน แต่ค่อยปลูกค่ะ บ่มีเวลา บักซีดาก็บ่ได้ห่อนะคะ ก็จะเฮ็ดให้มันเป็นเกษตรผสมผสานนะคะ ตรงนี้ ใครอยากมาดู อยากมาชมก็เชิญได้นะคะ แต่ตอนนี้โจรกำลังหลาย <laughs> โจรเขามาลักของอยู่บ้านค่ะ มาลักล้อ มาลักเข่านะคะ แล้วก็มาลักเครื่องตัดไม้พอนะคะ นี่ค่ะ กะเอามาปลูกนะคะ จริงๆบักพร้าว มันมีตอนนั้นแม่เอามาก็บ่ได้ปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวปีนี้สิเฮ็ดใหม่ค่ะ นี่ค่ะบักพร้าว นี่คือรอบๆแปลงของอิ๋วนะคะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งนะคะ เปิดน้ำใส่บักพร้าวไว้ก่อน มีบ่หลายค่ะ มันจะไปบ่งามช่วงต้นบักม่วงอะค่ะ มันเป็นดินแบบใดก็บ่รู้กำลังเพียนหรือว่ามันบ่ค่อยถูกแดดคักนะคะ แต่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบกว่าต้นนี้ค่ะ ถือว่างามใช้ได้เลยผ่าน จะเหลืออีกประมาณ สามต้น สี่ต้นที่ต้องดูแลคักๆนะคะ เดี๋ยวปีนี้จะลงฝั่งนี้นะคะ ลงฝั่ง เอาพร้าวมาลงฝั่งนี้นะคะ เอามะพร้าวมาลงฝั่งนี้ เพราะว่าที่บ่ทันได้ปลูกเพราะว่าเราปลูกตามงบนะคะ ปลูกตามงบ เนี่ยเดี๋ยวเอามะพร้าวมาลงฝั่งนี้นะคะ ปีนั้นก็ได้ทั้งนั้นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วพื้นที่ตรงนี้จะเป็นบักพร้าวนะคะ ปีนี้ จะลงค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ลงเบิดนะคะ นี่ค่ะ มองนี่ก็จะเป็นบักพร้าวน้ำหอมคือกันนะคะ จะปลูกคู่กันไปค่ะ จนสุดตรงนู้นนะคะ พอดีว่าเพิ่งเฮ็ดทางนี้ใหม่ค่ะ กะ ตอนนี้ขโมยหลายนะคะ ฝากพี่น้องเป็นหูเป็นตาให้อยู่ในเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้คือกันกับทางนั้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะปลูกบักพร้าวคือกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีต้นหมากปลูกแซมไว้ตอนนั้นมีหยังกับปลูกไว้ก่อนนะคะ เป็นหมากเตี้ยนะคะ นี่ค่ะ หมากเตี้ย น้ำบ่ได้หดดอกค่ะ ส่วนมากมีแต่เทวดาเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปลูกบักพร้าวนะคะ ปลูกบักพร้าวน้ำหอม ก็จะเริ่มปลูกฝั่งนั้นแล้วก็มาใส่หม่องนี้ อีกต้นหนึ่งพอเรามองมาจากพื้นที่ตะวันออก มันก็จะเป็นต้นบักพร้าวกับมุมของพระอาทิตย์นะคะ มันก็จะสวยเข้ากันพอดีนะคะ เดี๋ยวจะปลูกค่ะ ปลูกต้นบักพร้าวขึ้นไว้ให้นี่ เราได้เอา ดิน เอาหัวเชียงไคปลูกกันดินถล่มอยู่นะคะ แต่ว่ามันกะถล่มบางนะคะ พังทลายของนาดินนะคะ น้ำก็เปิดมาหอดพี่ก็ได้ค่ะ เบิ่งตัวนี้ดูออกบ่ ตัวนี้คือว่าออกท่อแตก ท่อมันแตกนะคะ แล้วสิไปได้มานำสอมค่ะ แต่กี้เฮ็ดไว้ก็บ่ได้อยู่บ้านนะคะ มีแต่บอก แม่เฮ็ดกับพ่อ แต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านเบิ่งนำเพิ่นนะคะ นี่นะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ บ่มั่นใจว่าสองต้นนี้แม่เอามาแต่ไส ถ้าบ่แม่นบักพร้าวที่อยู่มาก็จะได้เอาออกนะคะ เพราะว่ามันจะบ่แม่นบักพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่ค่ะ กับบรรยากาศนะคะ จะพาเดินดูอีก ทางพู้นก็มีนะคะ ก็เดี๋ยวเอาก๊อกน้ำมาใส่ค่ะ รู้สึกว่าท่อหม้องใดหม้องหนึ่งจะแตกนะคะ น้ำบ่มาฮอดแล้ว นี่ค่ะ ออกมาหดกะบ่ได้หดดูนะคะ นี่ท่อน้ำแตกอีหลีได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวจะออกมาซ่อมนะคะ จะได้ซื้อขอต่อสามทางมาไว้ ต่อเองก็เป็นนะคะ ผู้หญิงก็ต่อน้ำได้นะคะ บ่ว่าสิเฮ็ดเป็นแต่ผู้ชายนะคะ หลายอย่างเราก็เฮ็ดเองอยู่ค่ะ หม้องนี้ก็ถือว่าได้ราคามื้อหดมื้อละส่ำนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่านานๆทีของเราก็นานๆทีจริงๆค่ะ เพราะว่าก็บ่ค่อยมีเวลา ปลูกให้เพิ่นหดซอยบ้าง เราหดบ้างนะคะ เพราะบางมื้ออยู่ก็บ่ได้ออกมานะคะ แม่ออกมาก็ยาก ยังมีโจรมาหาลักของอีกค่ะ ก็เลยเสียใจ เว้นจากนี้ก็ไปสวนอ้อยค่ะ อยู่ปลูกอ้อยด้วยนะคะ เป็นอ้อยคั้นน้ำค่ะ หญ้าก็ขึ้นไวไวค่ะพี่น้อง นี่คือต้นมะพร้าวของเรานะคะ ก้อนนี้ก็โดนแล้วนะคะ ต้นนี้ถูกน้ำคือหม้องที่มัน หม้องที่มันรั่วนะคะ นี่ค่ะ คือว่าเดี๋ยวมันดูดกินหม้องนี้เอาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ